ตอนนี้เราเดินทางมายัง โรงแรมแปซิฟิก ปาร์คนะครับที่ศรีราชานะครับ มาเช็คอินนะครับผม ตอนนี้เราก็มาเช็คอิน โรงแรมแปซิฟิกปาร์คศรีราชานะครับ อยู่ข้างๆโรบินสันศรีราชา นี่เรามาแพ็กเกจ โครงการเที่ยวด้วยกันนะครับ ตกห้อง1,000 กว่าบาท 1,100 กว่าบาทนะฮะ รวมพาเที่ยวเกาะสีชังในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ คุ้มจริงๆในราคาเที่ยวด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมายังเกาะลอยนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเรือไปเที่ยวยังเกาะสีชังครับ วันนี้วันหยุดยาวก็คนจะเยอะ ตอนนี้เราจะลงเรือแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะสีชังเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมเข้าเทียบท่าเรือนะครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นรถสกายแลมนะครับเพื่อจะเที่ยว รอบเกาะสีชังนะครับ ในแพ็กเกจของโรงแรมแปซิฟิกพาร์ค ศรีราชานะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้าพ่อ เขาใหญ่นะครับ เกาะสีชัง ตรงจุดนี้ก็จะมีรถราง บรรทุก ผู้โดยสารขึ้นไปกราบสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะฮะเรากราบสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วก็เจ้าพ่อแห่งเจือนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น พระสังกัจจาย เจ้าพ่อสังกัจจายนะครับ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ นี่ก็เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ้าพ่อแห่งเกียร์นะครับ ถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่
เบน อันนี้มาเติมน้ำมันลูก ดูคนนี้บอกขาจะหัก
มาเก็บบรรยากาศวิวบนศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ นี่บริเวณท่าเทียบเรือเกาะสีชัง เราจะลงมากราบพระบริเวณข้างล่างนะครับ
ปิดได้เลยนะครับระวังศีรษะด้วยนะครับ ปิดแผ่นทองเสร็จแล้วทำบุญบนหลังเต่าได้นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลแปะกงนะครับ เดินทางต่อจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปก็คือช่อง อิสริยาภรณ์ช่องเขาขาดนะครับ ชมทิวทัศน์ ช่องอิสริยาภรณ์ก็ประวัติความเป็นมาก็คือมีลักษณะเป็นช่องเขาที่ขาดออกจากกันเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามสามารถมองเห็นพระอาทิตย์จมลับสู่ขอบน้ำ และมีหาดซึ่งมีหินก้อนกลมที่เกิดจากอิทธิพลของลมที่พัดผ่านจาก ทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกนะครับ จุดชมวิวนี่ก็จะมีรูปปั้นโจรสลัดครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสะพานวชิรวาวุธ เดินไปยังช่องเขาขาด นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะก้อนหินนะฮะที่มีลักษณะ กลมมนหรือว่า ลักษณะทรง แปลกๆนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางต่อนะครับไปจุฑาราชฐาน วังเก่า ตรงจุดนี้ก็จะมีสะพานอัสดางนะครับพระที่นั่งมันธาตุรัตนโรจน์เรือนไม้ริมทะเลแล้วก็พระบรมรูปร5ครับผม ตรงข้างหน้านี้ก็จะคือสะพานอัสดางนะครับไฮไลท์ของเกาะสีชัง สะพานอัสดางนี่ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นด้วย พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับเพื่อเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาส สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธทรงคลายจากพระอาการประชวรณเกาะสีชัง เปิดสะพานเมื่อวันที่23 สิงหา 2434 นะครับ ถึงปลายสะพานแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือพระที่นั่งมันตธาตุรัตนโรจน์ครับเป็นพระที่นั่งองค์สำคัญในพระจุฑาธุราชฐานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ มีพระบรมราชโองการประกาศสร้างพระที่นั่งองค์นี้และ พระราชฐานพร้อมกันเมื่อวันที่ 10 สิงหา 2435 ก่อสร้างดำเนินไปต่อเนื่องจนถึง 2536 นะครับเกิดกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ทางทหารฝรั่งเศส ได้ยึดเกาะสีชังทำให้การก่อสร้างพระที่นั่งต้องหยุดชะงักลง ตรงนี้ก็มะขามต้นนี้ก็งอกเพาะพาเดิมตรงเขามอด้านริมน้ำนะครับ ในเวลาที่เสด็จมาประทับอยู่ก็โปรดเกล้าให้ ขุดมา ปลูกไว้ริมศิลาจารึกนี้ก็พร้อมกับเวลาก่อพระฤกษ์พระที่นั่ง มันตธาตุรัตนโรจน์นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเรือนไม้ริมทะเลนะครับสร้างในสมัยรัชกาลที่5นะครับแต่ไม่กำหนดว่าสร้างปีใด แต่สันนิษฐานว่าเดิมน่าจะเป็นเรือนพักตากอากาศของชาวต่างประเทศ แต่ต่อมาสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปรับปรุงเป็น ที่ประทับแรมของ พระราชวงศ์ในคราวเสด็จมารักษาพระองค์ก่อนที่จะมีการสร้าง พระจุฑาธุราชฐานในปี 2435 นะครับ บ้านหลังนี้ก็คือเรือนวัฒนานะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็โปรดเกล้าให้สร้างเป็น อาศัย สถานนะครับเป็นที่พักฟื้นสำหรับชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศเมื่อปี 2432 นะครับ แล้วก็ พระราชทานนาม ตามพระนามของสมเด็จ พระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีในพระยศในขณะนั้นก็ทรงบริจาคทรัพย์จัดซื้อเครื่องตกแต่งภายในเรือนต่อมาใช้เป็นเรือนประทับของพระราชวงศ์นะครับผม เข้าไปดูภายในเรือนวัฒนานะครับ ตอนนี้เราก็จะลงไปที่หาดถ้ำพัง นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับนะครับเนื่องจากว่าเราต้องขึ้นเรือให้ทัน 4:30 ก็เลยไม่ได้แวะหาดถ้ำพัง ไว้ทันขึ้นเรือนะครับ เกาะสีชัง ไปก่อนแล้วนะ